เรื่องอยากให้คุณทิมให้ความคิดเห็นเรื่องระเบียบราชทัณฑ์ใหม่ค่ะว่าเห็นมีหลายฝ่ายวิจารณ์ว่ามันจะเป็นการเอื้อให้คุณทักษิณสามารถส่งตัวออกมาคุมขังนอกเรือนจำได้ทางเราคิดเห็นยังไง
ครับในในในภาพกว้างนี่ต้องลงในรายละเอียดนะครับก็เข้าใจว่ากระบวนการความคิดแบบนี้มีมาตั้งแต่ปี หกสิบสาม นะครับเท่าที่ฟังจากประธานกรรมาธิการที่เกี่ยวข้องก็เป็นการมีความคิดในเรื่องนี้ในล่วงหน้านะครับก็คงจะไม่มีใครรู้ว่าคุณทักษิณจะกลับมาเมื่อไหร่อันนี้ก็คงต้องให้ความยุติธรรมกันว่าเป็นการคิดมาล่วงหน้าถ้าสิ่งที่ประธานกรรมาธิการบอกในสภาเป็นเรื่องจริงนะครับซึ่งผมยังไม่ได้เช็คตรงนี้ว่าเริ่มต้นตั้งแต่ปี หกสาม หรือเปล่านะครับแต่ว่าสิ่งที่ข้อกังวลก็มีอยู่เพราะเข้าใจว่าสี่ข้อที่อนุญาตให้ออกจากราชทัณฑ์ได้เนี่ยมันรวมศูนย์อยู่ที่คณะกรรมการนะครับและนักโทษเองหรือผู้ถูกต้องขังเองเนี่ยไม่สามารถที่จะร้องขอได้แล้วสิ่ง ที่จะเกิดขึ้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นข้อหนึ่งข้อสองข้อสามข้อสี่เนี่ยก็คือจะต้องมาอยู่ในพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ที่อนุญาตเช่นบ้านเช่นโรงงานเช่นสถานที่ราชการก็กังวลว่า จะเป็นการเอื้อให้กับคนที่มีฐานะระดับหนึ่งสามารถที่จะเข้าสู่กระบวนการแบบนี้ได้ สามารถที่จะเข้าสู่กระบวนการแบบนี้ได้เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นข้อกังวลอยู่ว่ารวมศูนย์และอาจจะมีความเหลื่อมล้ำในการเข้าถึงนโยบายนี้ก็เป็น เรื่องที่กังวลนะครับเพราะฉะนั้นก็สรุปก็คงจะมีสามข้อสังเกตตามที่ได้ตาม ตามข่าวอยู่ว่าอันที่หนึ่งก็คือมีระเบียบนี้คิดครั้งแรกตั้งแต่ปี หกสาม ตามที่สภาได้บรีฟออกมา หกสิบ นะหกสิบ แล้วอันที่สองก็คือเรื่องของบอกว่าไม่สามารถร้องขอได้ด้วยครอบครัวหรือด้วยตัวเองเป็นดุลพินิจของเจ้าหน้าที่เท่านั้นอันนี้ก็น่าจะเป็นกังวลว่าจะมีการใช้อำนาจที่ไม่ถูกต้องหรือเปล่าอันสุดท้ายก็คงจะเป็นเรื่องของความเหลื่อมล้ำที่จะต้องมีระบบมีสถานที่อะไรเอื้ออำนวยก็จะทำให้คนที่ออกมาได้นั้นจะเป็นคนที่ต้องมีฐานะในระดับหนึ่งก็กังวลว่าจะไม่ไม่มีความเท่าเทียมกันนะครับโอเคประมาณนี้แล้วครับ
แต่ส่วนตัวเรามอง เรามองว่า เรามองว่า ส่วนตัวเราเห็น เรามองว่า ส่วนตัวเราเห็นเห็นว่า เรามองว่า ส่วนตัวเราเห็นเห็นว่า เล่นถามอย่างการไลฟ์
สามบังคับใช้ปีหก
เออเป็น
ก็เขาบอกสามปี สามปีเขาบอกว่าขอเรื่องนี้สามปี